เฮ้อ วันนี้ทำไมอากาศร้อนจัง ร้อนมากๆเลย ร้อนผิดปกติแล้วนะเนี่ย โอ้ เปิดหน้าต่างดีกว่า โอ้ แดดร้อนมากเลยวันนี้ ไปเปิดพัดลมดีกว่า เอ้า พัดลมหายไปไหนแล้วเนี่ย
เย็นสบายเลย เรามีพัดลม3ตัว เย็นไหม โอเค โอเค
โอ้โห เด็ดดีน้องจัสมิน
เอ้ามามี
เย็นพอไหม
ไม่เท่าไหร่ ก็ยังร้อนๆอยู่นะ
เออเหรอ
วันนี้แดดแรง
เออได้เดี๋ยวมีจัดให้ นี่เดี๋ยวโดนแน่หมอมีมีตัวช่วย ยังเย็นไม่พอใช่ไหมเดี๋ยวเจอนี่ เป็นไงล่ะเย็นไหมเด็ดดีน้องจัสมินเย็นไหม
เฮ้ย อะไรอ่ะพี่ โอ้โห ทำไมลมแรงจังเลย เฮ้ย อู้ ลมเหรอน้องจัสมินหมอมีเอาเครื่องเป่าลมอะไรมาเนี่ย โอ้ แรงไปเนี่ย จะมินกลัวเหรอลูกเนี่ย โอ้ โอ้ เย็นนั่นเลย อันเนี้ยเด็กๆห้ามมาเล่นนะครับมันอันตรายโอเค
เฮ้อ เด็ดดีก็เอาพัดลมไปแล้วอ่ะ จะทำยังไงดีนะ ร้อนจัง โอ้ หมอมีคิดออกแล้ว เราต้องทาแป้งเย็นเพื่อคลายร้อน นี่ไงแป้งเย็นมามี เอ้า ทำไมไม่ออกอ่ะ มันหมดแล้วเหรอมามีเพิ่งซื้อมาเอง แป้งเย็นก็หมด ทำยังไงดีเนี่ย
มันร้อนยังไงวันนี้
โอ้โห ดี น้องจัสมิน หมอมีรู้แล้วว่าแป้งที่หมอมีซื้อมาเมื่อวานไปไหนหมด โห ขาวเชียว
อะไรเหรอแบบนี้ ฮะขาวเหรอก็ไม่ขาวนะก็ปะให้มันเย็นเฉยๆนะ น้องจัสมิน <laughs> ไหน ไอ้มีหามาดูขอดูหน้าหน่อยอุ้ย เฮ้ยทำไมหน้าขาวจัง ขาววอกเลย เฮ้ย ไปทำอะไรมาเนี่ย
จะเย็นเกินไปแล้วนะ
ก็อากาศมันร้อนนะ
โอ้โห ไปเอาไปทอดได้เลยไป ชุบแป้งแล้วเอาไปทอดได้เลย <laughs> ขาวเชียว
อะไรเนี่ย
แล้วผมมีจะใช้อะไรล่ะทีนี้นะ พัดลมก็เอาไปแป้งเย็นก็หมดแล้ว
เดี๋ยวดี คิดออกแล้ว มีอีกวิธีหนึ่ง เราต้องเย็นมาจากข้างใน
โอ้โห
ต้องตั้งสติ ทำสมาธิ ไปทำสมาธิกันพนมมือก่อน ตั้งสติพนมมือ ตั้งสมาธิ รู้สึกเย็นมากเลยอ่ะมามิ
เย็นตรงไหนอ่ะ
เย็นเท้า
มันจะไม่เย็นได้ยังไงเอาเท้าไปแช่น้ำไว้ขนาดนั้นน่ะ
เอ้าเหรอ
โอ้โห
นึกว่าสมาธิทำให้เย็นซะอีก นะแช่ดิ เย็นไหม โอเค โอเค
เย็นไหมลูก เย็นมากเลยใช่ไหมสองคนอ่ะ
สดชื่นมากเลยอ่ะ อุ้ย ตกใจหมดตัวอะไรทำไมหน้าขาวจังอุ้ย เดี๋ยวดิ โอ้โห มามี เดี๋ยวนี้หน้าขาวมาขนาดนี้เลยเหรอ ดูนะจะมิน อุ้ย เอ้ยบอมแมมเลย
มันมีดำสุดแล้วในเนี้ย <laughs> สองคนขาวเลย
โอเคครับ วันนี้ daddy มามีแล้วก็น้องจัสมินก็มาบอกวิธีคลายร้อนแล้วนะว่าถ้าร้อนๆเนี่ยควรจะทำยังไงเพื่อนๆอย่าลืมนะถ้าอากาศร้อนๆแล้วก็ควรจะดื่มน้ำเยอะๆเนาะมามีเนาะเพื่อให้ร่างกายมันสดชื่น
ใช่
โอเค EP นี้เราต้องไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเรา บ๊ายบาย ตกใจหมดเลย อะไรเนี่ย
Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock.